นนกุลเผยความรู้สึกหลังเห็นฉากจูบแอฟทักษอรในสงครามสมรส เพราะในละครสงครามสมรส หวานใจรุ่นพี่อย่างสาวแอฟทักษอร มีเลิฟซีนจูจุ๊บกับหนุ่มตีพรภัทรพระเอกของเรื่องออกมางานนี้ หนุ่มนนกุลชานนท์โดยไม่วายถูกถามความรู้สึกว่าคิดอย่างไรกับซีนนี้ของพี่แอฟ เจ้าตัวบอกว่าไฟเขียวแต่ไม่ขอดู ถ้านั่งไขว่ห้างจูบ ผมก็แซวพี่เขาว่าคิดท่านั่งเองหรือเปล่าครับ เขาก็บอกว่ามันมาโดยธรรมชาติ เราก็บอกดีครับ ฉากนั้นผมไม่ได้ดู ก็กดข้ามๆไป ผมก็ดูรวมๆ แต่ถ้าเป็นเลิฟซีน ผมก็จะก็เล่นดี แต่ก็ไม่ได้อยากจะดู เราก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง เราเข้าใจในงานก็จริง แต่มันก็ต้องมีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดบ้าง ก็เข้าใจในตัวงานครับ แฟร์ๆกัน เวลาเราทำงาน ก็ขอให้พี่เขาเข้าใจเราเหมือนกัน ผมโอเค ถ้าพี่เขาจะจูบจริง เพราะมันก็คือ part ของการทำงาน เราในคนดูก็คือไม่ดูครับ ดูแค่ความพอประมาณ ดูความ create ของพี่เขา แต่เราจะไม่ไปโฟกัสอะไรมาก ถามว่าหึงไหม ยังไม่เคยหึงใครแล้วกัน แต่สำหรับพี่เขา ผมว่าการที่เราไม่กล้าดูเลิฟซีน ก็คงเป็นคำตอบแล้ว